สุสานจักรพรรดิเปิดแล้ว พวกเจ้าสามารถเข้าไปสำรวจได้ ถึงแม้ว่าสุสานจักรพรรดิจะเป็นเพียงสถานที่ที่จักรพรรดิมนุษย์ทิ้งไว้ นานมาหลายปี ถึงแม้ว่า จะมีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มาก แต่พวกเจ้าจะชะล่าใจไม่ได้ ขอรับ ขอบคุณสำหรับคำเตือน ท่านอาจารย์ ข้าต้องเข้าไปจริงหรือ ใช่ มันเป็นเพียงสมบัติสืบทอดของจักรพรรดิ เจ้าจงรีบเข้าไปแล้วรีบกลับออกมา ท่านอาจารย์ เหล่าผู้อาวุโสมากันแล้ว รีบเข้าไปกันเถอะ อย่าทำให้ผู้อาวุโสผิดหวัง ทางเข้าถูกเปิดออกแล้วใช่หรือไม่ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้าไปกันแล้ว สุสานจักรพรรดิเปิดเร็วกว่าที่คิดไว้มาก ผู้อาวุโสหลัวและผู้อาวุโสหยูแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์พวกท่านเพิ่งมากันหรือ ท่านเจ้าเมืองเจิ้งหยาง ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟ้าผ่าก่อนหน้านี้ มีนักพรตเต๋าคนใดทะลวงด่านได้หรือ ว่ามีสิ่งชั่วร้ายปรากฏบนโลกนี้ ผู้อาวุโสหลัว ซงฟาง ใช่ เมื่อเรามาถึงแล้วเห็นว่าโรงเตี๊ยมถูกทำลาย ผู้อาวุโสอยู่จาง นี่ พวกนิกายปีศาจบัวแดง มันเป็นผีของนิกายปีศาจบัวแดงที่กล้าสร้างปัญหาในเมืองเจิ้งหยาง พวกเขาถูกข้าขับไล่ไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง สุสานจักรพรรดิกำลังเปิดและพวกเขา ได้เลือกเวลานี้เพื่อสร้างปัญหา กลุ่มปีศาจนี้สักวันหนึ่งพวกเราจะจับมันทั้งหมดเพื่อสั่งสอนหนทางที่ถูกต้อง ในท่าน ท่านไม่ต้องกังวล ท่านไม่กังวลที่ปล่อยให้ เฉียนฟานเข้าไปคนเดียวหรือ สมบัติประเภทนี้ต้องได้รับการยอมรับจากจักรพรรดิคนก่อน และจะเป็นการดีที่นางต้องพึ่งกำลังของตัวเองเท่านั้น ตามบันทึกข้อมูลเฉียนฟานในประวัติศาสตร์อยู่จุดสูงสุดของขอบเขตทะเลวิญญาณ ตอนอายุ 25 ปีด้วยเหตุผลบางอย่างนางถูกบังคับให้เข้าไปในสุสานของจักรพรรดิและถูกตามล่าโดยกองกำลังต่างๆด้วยเหตุผลบางอย่าง สารานุกรมเสี่ยวฉี เฉียนฟานอายุเพียง 15 ปีและเพิ่งฟื้นพลังเมื่อไม่กี่วันก่อน นั่นไม่ใช่ช่องว่างที่ใหญ่เกินไปหรอกหรือ ไม่เป็นไร ข้าได้สร้างคัมภีร์ของลัทธิเต๋า สิ่งที่พิเศษคือขอบเขตของผู้ฝึกปรือธรรมดาสามารถทะลวงไปถึงขั้นที่10เท่านั้น และผู้ฝึกปรือคัมภีร์ลัทธิเต๋าไม่มีข้อจำกัดในด้านขอบเขตพลัง แม้เฉียนฟานจะมีรากฐานการบ่มเพาะอยู่ขอบเขตมนุษย์เท่านั้น แต่นางก็ได้ทะลวงไปถึงขั้นที่16ของขอบเขตมนุษย์และความแข็งแกร่งในตอนนี้นางแข็งแกร่งกว่าที่นางคิดไว้มาก อะไรนะไร้ขอบเขตหมายความว่าเสี่ยวเฉียนฟานมีความสามารถในการต่อสู้เกินขีดจำกัดแล้วหรือ ใช่ แล้วใช่แล้วเพียงแค่นางไม่สังเกตเห็นมันเท่านั้น เสี่ยวฉีเกี่ยวกับรางวัลของภารกิจก่อนหน้านี้ เสี่ยวฉี เกี่ยวกับ รางวัลของภารกิจก่อนหน้านี้ นายท่านท่านต้องการส่วนรางวัลหรือแต่คราวนี้อย่าเข้าไปรบกวนระบบอีก งั้นก็สุ่มเลย มาเลย ว้าว ระดับตำนานทองครั้งนี้นายท่านโชคดีมาก เสี่ยวฉีจะเข้าไปเอารางวัลมาให้นายท่าน ได้รับรางวัลทองในครั้งเดียวรู้สึกผิดนิดหน่อย ข้าไม่รู้ว่าครั้งนี้เป็นอาร์ติแฟกต์จากสวรรค์หรือเปล่า ไม่น่าเชื่อ นายท่านนายท่าน นี่คือ มีหกเพลิงหรือว่าศิษย์น้อยที่อยู่ในสุสานจักรพรรดิจะไปกระตุ้นสิ่งต้องห้ามเข้า ไม่ข้ามีประสบการณ์การเปิดสุสานจักรพรรดิมาแล้ว2 ครั้งและไม่เคยเห็นเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน มันจะเป็นสัตว์อสูร ศักดิ์สิทธิ์ของสุสานจักรพรรดิงั้นหรือเปลวเพลิงสีครามเปลวเพลิงนี้ผิดปกติและอุณหภูมิโดยรอบก็สูงขึ้นทันทีต้องรีบออกไปจากที่โดยเร็ว ผู้ใดกล้ามารบกวนการนอนของข้า เสี่ยวฉีข้าสุ่มอะไรได้อะไรมา ข้าเองก็ไม่รู้ พื้นที่ระบบทั้งหมดถูกไฟไหม้ทันที ที่ข้าเข้าไปข้าขอตรวจสอบดูก่อน อะไรกันนายท่านถึงแม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวแต่ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในระดับพระเจ้า เศษเสี้ยวเพลิงศักดิ์สิทธิ์แห่งหมื่นโลกา อาร์ติแฟกต์ระดับพระเจ้าเพลิงศักดิ์สิทธิ์อันดับที่24จาก36เพลิงศักดิ์สิทธิ์เป็นเพลิงที่เผาไหม้จิตวิญญาณซึ่งถือกำเนิดขึ้นในก้นบึ้งอันกว้างใหญ่ของขุมนรกตามตำนานมันมีความสามารถในการทำให้ วิญญาณบริสุทธิ์และชำระความทรงจำ ระดับพระเจ้ามันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเฉียนฟ้าไม่ควรใช้มันช่างน่าเสียดายจริงๆนายท่านไม่ใช่ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้มันเผาวิญญาณบริสุทธิ์และต้องชำระล้างความทรงจำเราจะต้องแก้ไขโดยเร็วไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดเรื่องใหญ่ ให้ข้า ได้มองเห็นท้องนภาอีกครั้งในวันที่โลกวุ่นวายเช่นนี้จะต้องเหี่ยวเฉาแน่นอน อย่าได้สัมผัสกับเปลวเพลิงนี้เด็ดขาด มันทะลุกรอบป้องกันของข้าได้ นี่ไม่ใช่เปลวเพลิงธรรมดา สหายเต๋าข้าไม่ได้เห็นฉากนี้ข้าไม่ได้เห็นฉากแบบนี้มาหลายร้อยปีแล้วข้าขอให้พวกท่านร่วมมือกันในการสังหารวิญญาณชั่วร้ายและปกป้องสุสานของจักรพรรดิ ศิษย์สำนักใหญ่ยังคงอยู่ในสุสานจักรพรรดิเปลวเพลิงที่ปล่อยออกมาจากสัตว์อสูรตัวนี้แปลกประหลาดเกินไปได้โปรดระวัง สำหรับศิษย์น้องในสุสานจักรพรรดิข้าทำได้เพียงแค่นี้ ขอบเขตของสัตว์อสูรตัวนี้ต้องมาน้อยกว่าขอบเขตสวรรค์ พวกเราไม่สามารถหยุดมันได้ ถ้าหยุดไม่ได้ ก็ต้องหยุดเรา ก็ต้องหยุดไม่ให้สัตว์อสูรตัวนี้สร้างความเสียหาย และทำลายสุสานจักรพรรดิมนุษย์ที่สืบทอดกันมาหลายพันปี ลุยเข้าไปพร้อมกัน รูปแบบกระบี่ เพื่อสกัดเอาไว้ผู้โซหลัวกับผู้โซยูและเจ้าเมืองเจิ้งหยางใช้ประโยชน์จากมันเดี๋ยวนี้ ฝ่าเพลิงโลกัน เคล็ดวิชาลับอยู่หลงกระบี่ฝนน้ำแข็ง ไป กระบี่ขึ้นทำลาย วายุสลาตัน ฝนดาวตก หยกสวรรค์เจ็ดดารา <laughs> เป็นแค่มดปลวก นายท่าน คนกลุ่มนี้ดูเหมือนจะสู้ไม่ได้ ตอนนี้อยู่ที่ท่านจะทำอย่างไร เข้าใจแล้ว ถึงแม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยว แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ยังเป็นอาวุธระดับพระเจ้า เช่นนั้นข้าคงต้องจริงจังกว่านี้เสียหน่อย